สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาเจอกับบี อีกครั้งหนึ่ง วันนี้เดี๋ยวบีจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ที่บีใช้นะคะ คือมาบอกว่าไม่ได้เชิงแนะนำหรอก แต่คือมาบอกว่าบีใช้อะไร เพราะว่าน้องๆขอมา เดี๋ยวจะมาทำให้วันนี้นะคะ คือมาแบบหน้าสดมากเลย จะเห็นหน้าบีเนี่ยค่ะ มันเป็นรอยที่ไปจี้กระค่ะ แล้วก็สิวหนึ่งเม็ด อันนี้เกิดจาก ความเป็นผู้หญิงวันนี้นะคะ วันนี้เป็นผู้หญิงสิวก็เลยขึ้นวันแรกนะคะ โอเค เพื่อให้เป็นการไม่เสียเวลามาเริ่มกันเลย ถ้าอาจจะได้ยินเสียงแบบว่าคือเสียงอย่างอื่นแบบ ดังหน่อยนะ เพราะว่าตอนนี้ฝนตกหนักมาก นะคะ แล้วบีทำก็ทำที่ระเบียงบ้านเหมือนเดิม โอเค มาเริ่มกันเลย บีจะใช้ครีมตัวนี้นะคะ อย่างที่บีเคยบอกไปแล้วบีได้รีวิวไปก่อนหน้านู้นอ่ะ คือบีชอบมากเลยนะ แอล สามร้อย ค่ะ อันนี้ที่เขาพิสูจน์มาแล้วมันเป็น อันนี้มันเป็น anti age นะคะ คือเนาะเริ่มมีอายุแล้วก็ขอนิดนึงอะไรเงี้ย คือสำหรับคนแพ้ง่ายนะคะ ถ้าหน้าแห้งถ้าอะไรอย่างเงี้ย ก็คือสามารถใช้ได้เลย พวกหน้าแห้งพวกเป็นขุยอะไรเงี้ย อันนี้คือเป๊ะเลยนะคะ ผิวผสมนี้ก็ใช้ได้ แล้วก็คือเขาเขาเขาแบบวิจัยมาแล้วอะ คือแบบว่าคืออันเนี้ยมันสำหรับคนที่หน้าแพ้ง่ายนะคะ อุ้ย ไม่เป็นงั้นนะ นี่ โอเค มาเริ่มกันเลย บีก็จะใช้ตัวเนี้ยก่อนแหละ ก่อนที่จะลงตัวอื่นเลย คือวันนี้บีจะไปทำงานด้วย แล้วบีคงไม่ได้แต่งหน้าอะไรที่แบบมากมายอะไรเงี้ย บีคงจะลงแค่แบบว่าคือ คือแต่ง แต่งไม่ได้ครับ แต่งไปที่ทำงานไม่ได้ ก็เลยจะลงแค่ ครีม แล้วก็ครีมรองพื้นอะไรพวกนี้นะคะ เพราะว่าอย่างที่น้องขอมาด้วยบอกว่าพี่บีให้พี่บีเอ่อ แต่งหน้าลุกไปทำงานให้ดูหน่อยค่ะ คือไม่มีอะไรเลย <laughs> ลงรองพื้นเขียนคิ้วจบ สิวเม็ดใหญ่มากเลย ใหญ่มาก โอเค เสร็จแล้ว แล้วบีก็จะลง อันนี้บีก็ซื้อมาเพิ่มค่ะ บีรู้สึกว่าใช้แล้วสิวไม่ขึ้น สิวไม่ขึ้น แต่สิวเม็ดนี้มันขึ้นเพราะว่า เป็นผู้หญิงวันนี้มันก็เลยขึ้นนะคะ แล้วก็ลง อ่า อันนี้กันแดดนะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก ห้าสิบบวกก็โอเคแล้วนะคะ ห้าสิบบวกก็โอเคแล้ว อันนี้คือจากที่บีเคยบอกไปก่อนหน้านู้นว่าครีมกันแดดส่วนมากบีจะใช้ไม่ได้แล้วสิวขึ้น แต่ว่าอันนี้ค่ะ กานิเย่ของกานิเย่นะคะ ตัวนี้คือใช้ดีเลย ใช้ดีแล้วบอกต่อจริงๆตัวนี้ ก่อนหน้านี้ใช้อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดพวกแบบ ของคลีนงคลินิกอะไรอย่างเงี้ยบีชอบใช้ของคลินิกเมื่อก่อนอะ ลง เสร็จแล้ว รอให้มันแห้งนิดนึง แล้วตัวถัดไปที่บีจะลงคือทุกเช้าค่ะ ก่อนไปทำงานบีก็จะลงหนึ่งตัวใช่ไหม ตัวที่สอง แล้วก็ตัวที่สามก็จะเป็นตัวนี้ คือจะจะหมดแล้วแหละ เป็น primer ค่ะ เป็น base primer ให้เครื่องสำอางมันติดนิดนึง ทำไมถึงต้องให้เครื่องสำอางไปติด เพราะว่าไปทำงาน เพราะเวลาเราใส่ผ้าแมสอะค่ะ มันจะอบ มันจะอบแล้วมันมันแบบจะแบบเยิ้มๆอะ คือด้วยความที่มันอบแบบบีก็เลยต้องแบบใช้ตัวนี้ช่วยนิดนึง คือมันก็อยู่อะ หลังจากที่ได้ทดลองก็คืออยู่ อยู่ทั้งวันเลย ลาบิทาไอเบสเนี่ยค่ะบีก็จะกดไปที่หน้าเลย กดกดกดให้มันแบบซึมเข้าไป ทา
ที่เปลือกตาด้วยค่ะจะได้ไม่ต้องทาแบบ
อะไรอะ eye base เนาะ นี่ เสร็จแล้ว แล้วก็ทุกเช้าบีก็จะใช้ตัวนี้ อ้าว เมื่อกี้แดดออก เอ้ย เมื่อกี้ฝนตกหนักมาก ตอนนี้แดดออก เหมือนจะแบบสว่างขึ้นมาเรื่อย แล้วบีก็จะใช้ครีมรองพื้น Fit Me นะคะ ของ Maybelline New York ตัวนี้ ตัวนี้นะคะ บีใช้สี สองห้าศูนย์ สองห้าศูนย์ สีนี้นะคะ ตอนนี้แดดออก เขย่าก่อนนิดนึง คือทุกเช้าใช้ตัวนี้ค่ะ แต่ถ้าจะไปงานอย่างอื่นอะไรเงี้ย ก็จะใช้อีกตัวหนึ่ง นะคะ ก็ลงไปที่หน้าเลย บีว่า
เป็นสีที่แบบเออบีบีใช้แล้วโอสุดละตอนนี้ อันนี้คือที่แต่งทุกเช้านะคะ แต่งให้ดูในกล้องมันอาจจะแบบว่าคือใช้เวลานิดนึงแต่แต่งตอนเช้าเนี่ยเร็วมากเลย แล้วก็นี่นะคะ นะคะแตะแตะไปเลย นะเนียนไหม อย่าลืมนะคะ Beauty Blender หรือว่าเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งคืออะไรนะไอที่บีใช้เนี่ยไม่ใช่ Beauty Blender นะคะบีลืมชื่อมันเนี่ยต้องอย่าลืมไปนี่ด้วยนะคะชุบน้ำให้มันหมาดแล้วก็บีบออกมาเพราะไม่งั้นมันจะเป็นคราบนะ ว่าอันนี้ไม่อยู่ไกลเกินไปอ่ะ เออ เอาแดดออกค่ะ เสร็จแล้วก็มาลง
Fit Me โอ้ย อันนี้จะหมดแล้ว เห็นป่ะไม่รู้ คอนซีลเลอร์นะคะ อันนี้เบอร์สิบ เบอร์สิบ ลงไปนิดนึง เพื่อให้ตามันสดชื่นหน่อยนึง บีไม่ลงเยอะค่ะ ถ้าไปทำงานไม่ลงเยอะ ลงแค่นี้แหละ เพราะมันดำใต้ตา น้ำมูกไหลด้วย โอเค เสร็จแล้วก็ ลง เบคใต้ตาหน่อยหนึ่ง แต่ว่าบี ไอ้พู่กันเล็กมันอยู่ข้างในอ่ะ ใช้ตัวนี้เลยแล้วกันนะ ตัวหน้าเลย อืม อันนี้บีก็ใช้ของ แม็ก นะคะ ลืม ลืมให้ดูไป ของ แม็ก ตัวเดิมค่ะ เป็น Loose Powder ตัวเดิม บีกำลังสั่งของ Chanel อาจจะได้พรุ่งนี้หรือเปล่าไม่รู้อะ บีไม่แน่ใจ มันกำลังจะมา ของพวก Laura Mercier อย่างเงี้ยมันหาซื้อได้ที่ไหนอะ มันไม่มีอะ บีไม่ได้เข้าไปในเฮลซิงกิอะ อืม เสร็จแล้ว อยากจะใช้ตัวนี้ให้มันหมดด้วยแหละ เสียดาย แล้วก็ เสร็จแล้วบีก็จะลง ไอ้นี่ ตัวนี้ก่อน เพราะว่าบีเขียนคิ้วแบนสุดท้ายเลยนะ เพราะว่าบางทีอ่ะบีจะลงเบคอีกรอบนึงอะไรเงี้ย บีก็จะเขียนคิ้วแบนสุดท้าย แล้วก็อันนี้เพิ่งได้มาใหม่นะคะ เป็น เป็นของ เอ็น วาย เอ็กซ์ Stay Matte But Not Flat นะคะ เป็น เอ่อ Powder Foundation ตัวนี้ นะคะ อันนี้มันเป็นแทน เป็นสีแทนนะคะ นี้ ก็ ก็โอพอสมควรค่ะบีว่า เขาจะมีพับมาให้ด้วย มีพับอยู่ข้างใน ฟรึบ แต่ไม่ได้ใช้ <laughs> บีใช้ตัวนี้แทน อืม แค่นี้ค่ะ <laughs> แค่นี้จริงๆ แล้วก็มาลง บรอนเซอร์ให้ทั่วหน้าเลย เพราะว่าช่วงนี้หน้า ซัมเมอร์ใช่ไหม ต้องให้มันแบบ ไอตัว ที่ลงบรอนเซอร์ค่ะ ไอพู่กันอะ ไอเนี้ย บีก็มีแต่อยู่ในบ้าน ขี้เกียจเดินไปเอามา ก็ใช้ตัวนั้นแหละ คือแบบลงแบบไม่ตั้งใจอ่ะ คือแบบให้กรอบหน้ามันแบบมีสีแทนนิดนึงอะไรเงี้ย ดูคิ้วบีโอ้ยเยอะมากเลย เสร็จเรียบร้อย ปากแห้งมาก เสร็จปุ๊บ แค่นี้ละค่ะ แค่นี้จริงๆ แล้วบีก็จะมาปัดคิ้ว คิ้วปัดคิ้ว อันนี้นะคะ อันนี้มันเป็นของ เอช แอนด์ เอ็ม นะคะ อย่างที่บีเคยบอกไปบีชอบเลยนะ คือมันมีฝั่งนี้ใช่ไหมเขียนคิ้วแล้วก็ฝั่งเนี้ย เอาไว้ปัดขนคิ้วด้วย เนี่ยค่ะ แล้วก็ตัวเดิมนะคะของ Anastasia Anastasia อันนี้มันเป็น Ebony นะคะ Ebony นี่ <coughs> อุ้ย ไปเลย มาแตะเลยค่ะ แตะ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  สี Ebony บีว่ามันเข้ากับสาวเอเชียเราสุดๆแล้ว แต่ถ้าใครไม่ได้ทำสีผมนะ แต่ถ้าคนทำสีผมมาอาจจะแบบว่าเปลี่ยนไปตามสีผมของเรา แต่แต่ผมบีดำ โอเค ก็มาเริ่มกันเลย บีก็จะเขียนนี่ก่อน ตรงหางก่อน จะเขียนหางไปก่อน แล้วก็ปัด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 แล้วก็ที่เหลือก็จะมาถม คือถึงจะมาวาดเป็นโครงมันอีกทีนึง เพราะว่ามันจะเข้มเกินไปบางทีบีมาวาดให้ดูทำไมบีวาดไม่เป็นไง แต่ถ้าบีทำคนเดียวนี่แบบฟึบฟึบฟึบเลยนะ นี่เสร็จแล้วหนึ่งข้าง ประมาณนั้นแหละง่ายๆค่ะ ไม่อะไรมากมายกับคิ้ว แต่ที่แน่ๆบีชอบวาดหางมันก่อนไง หางคิ้วก่อนแล้วค่อยมาวาดตรงนี้ บางคนเขาก็จะใช้สีที่มันแบบอ่อนหน่อยอะไรเงี้ย แต่บีนี่ไม่จำไม่จำเป็นเลยเพราะว่าผมมัน ผมมันดำ ผมดำมาก อืม ประมาณนี้แล้วบีก็จะใช้เนี่ย ปัดปัดปัดให้มันกระจาย มันจะได้ไม่แข็งเกินไป ดูแบบคิ้วเราจะได้ไม่แข็งเกินไป ประมาณนี้ นี่แหละง่ายๆ ง่ายๆ ง่ายสุดๆเลย แต่คิ้วเราบีบีว่าคิ้วคนเรามันก็ไม่ค่อยเท่ากันหรอกพูดถึง <laughs> เสร็จแล้ว ก็ประมาณนี้ค่ะ ง่ายมากเลย ไม่มีอะไรที่พิเศษ <laughs> แต่ว่าบีก็จะปัดขนตาด้วย แต่ตอนนี้ลืมเอามา มันอยู่ในบ้าน ก็จะโบ๊ะตรงนี้นิดนึง ให้มันอยู่ จบ แล้วเสร็จแล้วเสร็จปุ๊บ เสร็จแล้วใช่ไหม บีก็จะใช้ตัว Fix นะคะ ของ แม็ก ไหนล่ะ ฉีดเลย เสร็จแล้ว ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวค่อยไปทาลิปมันอยู่ข้างในบ้าน แล้วก็ ดัดขนตาแล้วก็ ปัดมาสคาร่าจบค่ะ เตรียมตัวไปทำงาน ตอนนี้บ่ายโมงสิบห้าค่ะ แล้วก็อย่างหนึ่งที่บีจะมาแนะนำก็คือ เริ่มใหม่ก็ได้นะ อันนี้นะคะเป็นตัวแรกที่บีใช้ ไปวาโวยเดก็คือครีมกลางวันนะคะ อันนี้ตัวนี้ก็จะเป็นครีมกลางคืน แต่มันเริ่มจะหมดแล้วอะแต่บีก็มีสำรองอะคือเริ่มจะหมดจริงๆเหลือปิดเดียวเอง ครีมตอนกลางคืนนะคะ ตอนนี้บีใช้เปลี่ยนมาใช้ของ แอล สามร้อย คือมันถูกแล้วก็มันดีบีว่านะ แล้วก็ก่อนที่จะลงครีมตอนกลางคืนนะคะ บีจะใช้เซรั่มเขาจะมีเซรั่มด้วย เซรั่มนะคะ เซรั่มเนี่ย face serum คือดีอะใช้ตัวนี้เสร็จปุ๊บตอนกลางคืนนะคะ แล้วก็ใช้ตัวนี้ ตอนกลางวันก็ใช้ตัวนี้ แล้วก็ครีมกันแดดใช่ไหม แล้วถึงจะลงพวกแบบอะไรอย่างเงี้ย primer เอ้ย ใช่ primer นู่นนี่นั่น โอเค มาถึงส่วนของที่จะล้างหน้ากันบ้าง ตัวนี้นะคะ บีชอบใช้ของ L'Oreal ตัวนี้ คืออันนี้ใช้มาตั้งแต่อยู่เมืองไทยแล้ว ตั้งแต่ไหนแต่ไรคือใช้มานานค่ะ พูดถึงอะแต่ว่ามันออก packaging ใหม่ มันเป็นแบบนี้แหละ อันนี้มันสำหรับ ตากับปากนะคะ ก็คือ remover บีก็ใช้ทั่วหน้าแหละ พูดถึงอะตัวเนี้ย ใช้ทั่วหน้านะคะ เขย่าเขย่าก่อนแล้วใช้สำลี คือมันบีว่ามันสะอาดดี แล้วหลังจากนั้นก็มีใช้อีกค่ะ เป็น เป็นตัวนี้แหละ เป็น cleansing water in oil นะคะ คือบีใช้ตัวนี้เสร็จปุ๊บบีก็มาใช้ตัวนี้ต่อ คือจริงๆเราไม่ต้องใช้ก็ได้ แต่คือบีมีอะไรแบบนี้เยอะมากเลย บีก็ใช้ตัวนี้ บีว่าพอใช้ตัวนี้เสร็จปุ๊บอะ พอใช้ตัวนี้หน้ามันจะออกเป็นแบบสะอาด แต่ว่ามันยังกระด้างกระด้างอยู่ในความรู้สึกของบีนะ แล้วก็บีพอเสร็จปุ๊บ แล้วก็มาใช้ตัวนี้ พอใช้ตัวนี้เสร็จปุ๊บรู้สึกหน้ามันจะนุ่ม คือตอนแรกเราล้างๆไปอะมันจะรู้สึกแบบว่ามี oil มีน้ำมันหน่อยอะไรเงี้ย แต่พอไปแป๊บหนึ่งเงี้ย มันก็จะเริ่มนุ่มอะไรเงี้ย เสร็จปุ๊บก็บีใช้ตัวนี้ แล้วก็สุดท้ายเลย บีก็ใช้ตัวนี้เช็ดหน้านะคะ ใช้ตัวนี้เช็ดหน้า บีไม่ได้ไปล้างหน้าก่อนแล้วค่อยมาเช็ดหน้านะคะ แต่บีเช็ดอีกทีนึงก่อน แล้วค่อยไปล้างหน้านะคะ ตัวนี้แต่มันจะหมดแล้วว่ะ ตัวนี้คือใช้มานานมาก นะคะ ตัวเช็ดหน้าบีมีตัวเดียวนี่แหละที่เป็นคือเอ่ ล้างเครื่องสำอางเสร็จปุ๊บแล้วก็มาเช็ดหน้าตรงนี้ แล้วบีถึงจะไปล้างหน้าอีกทีนึง แล้วไปพอไปล้างหน้าอย่างเงี้ยก็โอ้รู้สึกแบบหน้ามันแบบคือสะอาดแล้วก็แบบ เนียบเรีเรียบเนียน เรียบเนียนนะคะ ก็ประมาณนี้แหละ โอเค มีอะไรอีกเปล่าเอ่ยไม่มีอะไรอีกนะ ถ้าสมมติว่ามีใคร สงสัยในผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่บีบอกไปแล้วยังไม่เคลียร์อย่างนี้ก็ถามเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวมีเวลาแล้วจะมาบอกอีกทีหนึ่งโอเค ถ้างั้นขอตัวเตรียมตัวเตรียมตัวไปทำงานก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ